ของแฟนแช่ให้นิ่มหน่อยจะได้ตัดเล็บง่าย ของเขาเป็นเล็บ อันนี้เดี๋ยว
อันนี้ของเรามันหนาใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ อันนี้เดี๋ยวก็ขอทำนิ้วโป้งก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยทำนิ้วอื่น
ได้ค่ะ
ถ้าระหว่างสองมุมนี้พี่คันนิ้วไหนมา มุมนี้มาก
คันทุกนิ้วเลยค่ะ
เหมือน มันติดเชื้อเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่
อย่างนี้ไม่ได้ติดเชื้อ
เรางัด
มันเป็นหนังที่มันเป็นหนังแห้งๆอย่างเงี้ย
ใช่
ที่ทำให้พี่เขาคัน
แล้วมันสะสมเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้นะ
แล้ว
เดี๋ยวนะ เอื้อมบอกก่อน เอื้อมตัดให้เกลี้ยงแล้ว เวลาที่พี่กลับไปดูแล พี่เอาวิกทา
ค่ะ
แล้วพี่ก็หาตะไบโฟมขัด พี่ต้องเลิกงัด เลิกแงะ เลิกแกะ เลิกเกา
ค่ะ
ไม่ต้องไปแกะ มีเรียกละ เดี๋ยวค่อยงัดทีเดียว ตัดก่อน
พี่เข้าใจทำเนาะเพราะดูจากคลิปเนี่ยมันชัดมาก
เนี่ยจะไม่มีขรุขระ พอไม่มีขรุขระเนาะ พี่ดูแลก็คือ พี่เอาวิกทา ของหนูเหมือนกันนะลูก
ค่ะ
แล้วก็เอาหาตะไบโฟมขัดตรงหนังนี้อย่างนี้ เห็นไหม
อืม
คุณเล็กต้องรอก่อน เอ๊ะ คุณต้องรอก่อนนะ ต่ออีกข้างนอกอีกคนนึง
ครับครับ
ดีแล้วเรามาก่อน
ประมาณ3 4
นี่เลย ตามนี้เลย
ครับผม
ข้างนอกอีกหนึ่ง
โอเค
walk in เหรอจ๊ะ
ไม่พอดีผ่านมาผมก็เลย ไหนๆผ่านแล้วก็เลย
เอออันนี้คัน
โอเค
ฝั่งนู้นเจ็บ
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเอื้อมค่อยงัด เอื้อมต้องตัดให้มันเนียนก่อน ไม่ได้ชื่อคุณเล็ก ชื่อคุณอะไรแล้วลืม
น้อง you gonna be full soon.
ฮะ
Because you have to be full 42.
อ่ะ
นี่ก็โล่งแล้วสบาย
มิ้นแม่หยิบซองมีดมาผิดอ่ะมิ้น ซองมีดอันเล็กอยู่ตรงนั้น มิ้นเอาข้างบน มิ้นอันอย่างนี้
วันนี้ทำแล้วใช่ไหมคะ นี่เหลืออีกกี่คน
อีกอันเล็กหนึ่ง ไม่อันเล็ก
นี่คนที่สาม
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ใครมาต่อไป
แป๊บหนึ่ง
ทำที่ตอนกดใบมีดน่ะมิ้นทำไม่ได้
ไว้
แต่ตอนใส่
พี่ก็ไม่มาแล้วกัน
จ้ะขอโทษทีนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เนี่ยตอนใส่ใบมีด
ลูกค้าเยอะมาก
บางคนก็มีนะนัดแล้วไม่มาอย่างเงี้ย เอื้อมก็เลยจะมีแบบว่าเก็บมัดจำลูกค้าบ้างแล้วก็รับลูกค้า walk in อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งสอง โล่งไหม
เข้าใจฟิลโล่งแล้วพี่ เข้าใจฟิลโล่งแล้ว
พี่
แต่กันก็ทำนาเนี่ยเหมือนกัน
โล่งไหมดู
ค่ะ
ทีนี้มุมนี้ อันนี้คือคันเลยเนาะ
ค่ะ อ่ะดูรีวิวก่อน
เอาแล้วนะหนึ่งสองสามนะ
คนอื่นเขาไม่เป็นหรอกมีแต่เราเนี่ยแหละ
หนึ่ง สอง
โอ้ยไม่เจ็บเลย มาก
เก่งเนาะไม่เจ็บเลย
โอ้ย
โหคุณพี่ หมดแล้ว
คือแกหลับตาอยู่
อ่ะหนูปิดเพียมน่ะ